ไปเปิดไทยรถนั่น
มาแล้ว
กำลังจะ ลงสู่สนามนะครับวันนี้ มีนะครับกรรมการของเรา ได้รับเกียรติจากท่านอาจารย์เฉลิม ท่านอาจารย์วิษณุ ท่าน อาจารย์นิติศาสตร์ของเรานำนักกีฬาเข้าสู่สนามขอเสียงปรบมือหน่อยครับ ขอเสียงสีเขียวสีแดงหน่อยแล้ว
เขาลงมาอ๋อลงมาถ่ายรูปมั้งนี่
นี่คือผู้ปิดสนามของเราในวันนี้ มีตะไลด้วยครับผม
บอลโคเชนะครับอย่างนี้
การปะทะแข่งกันระหว่างสีเขียวและสีแดง ที่ผ่านการคัดเลือกมาอย่าง นะครับ
โอ้ยเฮียเล่
รู้ทันไหม
อาจารย์พูดอาจารย์มา จะคนมาเด็ ตายของโรงพยาบาลเนี่ยรู้ไหมเนี่ย ฮะ ว่าคนที่ตัดออกว่ะ
เดี๋ยว ตัดไม่ตัดหรอก เราต่อเย็บซุปไปจังหวะนี้ มีนักเตะเด่นมั้ยคุยซุ่มนายดู
นักเตะเด่น
นักเตะดูเด่น
ไอเน็ตเด็
นักเตะเลย
ไอเน็ตไอเน็ตสีแดง
อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวกูท้ายเราดูดู
นี่ผมงอกเบอร์ห้า เอาละครับเป็นการพบกันระหว่างคู่ปิดสนาม ระหว่างสีแดงกับสีเขียว คู่ปิดสนามวันนี้ จะจบที่สกอร์ที่เท่าไหร่ เมื่อวานได้ยินมาเนี่ย
นี่ ไม่ดี
อะ ได้ภาคนี้ละ ลง จะเริ่มยิงไกลหรือเล่น เอ้ยลูกเล่นเล่นเริ่มเฉีย
บ้าน
ครับเป็นพร้อมทั้งสองทีม สีแดง เริ่มเล่นที่ แดนกลาง ส่งมาที่เริ่มเล่น แดนซ้าย ตัดมาผู้เล่นสีแดง ที่กลาง ตัดบอลได้อืมเป็นลูกทุ่มของ สีแดง สองทีมนี้ก็เจอกันว่าล่าสุด
สู้กับนักซิ่งไป
ก็ไม่ทราบเท่าไหร่ว่าจบที่เท่าไหร่
นักสู้กับนักซิ่งไป
อืม
เพราะว่าสู้ นักสู้สีแดง
เป็นลูกทุ่มของสีแดงเหมือนเดิม
สีแดง แสบตา กลัวว่าสิ่งเราชิงอย่างเดียว
จันมาร์กจะเป็นคนทุ่มหรือไม่ โอเคครับพูดผิดเอาเขียนสีเขียวที่ทุ่ม ไม่เห็นนะ
กำลังไปใส่
ส่งมาที่เบอร์สิบสาม ผู้เล่นสีเขียว
สามโบแม็ก
เล่นเล่น จิกครับ เปิดยาวขึ้นมา
โอ้บ่มีคนอยู่
โอ้ โอ้ย ฝากมาได้เลยเนี่ย ไอ้นี่ไอ้เราซื้อยังกันเนี่ย กางเกงสีแดงแม่เนี่ย สีขาว ที่เล่นแดนหลัง มาที่ ฝั่งทางขวา ไปกับหลัง ส่งมาพี่กางเกงสีดำไม่ส่ง
กระดำเบิด
<laughs> เอาดำกับดำกันเลยเอ้า
เขาสาวอยู่ไหนเนี่ยพี่
มันเกือบดำอ่ะ
ขาวสี
สีเขียว จุ่มมาเล่นไม่ได้ เล่นไปเปิดไปก่อนอืม หน้าสีแดงว่าไงบุกขึ้นมาเอาอะไรจี้อุ้ย
โดดทุกการข้อ
บอบอบอถึงยังเลยเมื่อกี้ ยกสองขาพอถึงยังเลย
สีกูแม่ง บอลให้ไปมั่วหมด
เป็นฟุตบอลจำลอง ระหว่างไทยกับเวียดนาม
อุ้ย ได้ได้เดี๋ยวนี้ต่อมา
เฉียด เครื่องของเราแหลกปะ
นั่นแหละ
เออมันแหลกทำมันแหลกเลย
ห่อนบางไหน อุ่นๆไม่ห่อนใครเลย เป็นบอลเป็นมุมเป็นมุมของสีแดงครับ โอกาสลุ้นครั้งแรกเลย
ในมุมไหนเว้นมุม
นั่นดิพี่งอเปิดขึ้นมาเปิดต่ำแล้วไม่สิบ สีเขียวเฉียวมาได้ เป็นพี่มัก พี่มักจะมาที่พี่กางเกงสีขาว เล่นสเต็ปจึ๊กจักจึ๊กจึ๊ก พี่กังบอลลอดตูด พี่งอกว่าไงลองซัด เหมือนติดมือหรือเปล่า เป็นแหงบอล ฝั่งทางด้าน โอ้สิจุดยังกับบ่ให้สัญญาณกันเลยบ่
ปุ้ง บังไฟ
โอ้ย อันตรายฮะ
ผู้จุด
โอ้ครับเป็นฟรีคิกของ ของด้านหลังสีแดงเป็นฟรีคิกที่ หวังผลสำหรับของพี่หงอกได้เลย
มาก็บอกยิงเดียวแล้ว
สองนัด
อุดยุ่งแล้วอุดยุ่งแล้ว
พี่แกยิงฟรีคิกเข้าแล้วลูกหนึ่ง
แต่แต่สีเขียวยุ่งไรครับ
ดูครับลุ้นฟรีคิกลูกที่สอง โอ้
นี่แบบนี้
เริ่มใหม่พร้อมกับ งอกลอง ยิงต่ำหรือยิงสูงยิงสูงปั่นโค้งเรียบ เซตคานออกไป ไม่ตรงกรอบเป็นโอกาสลุ้นครั้งที่สองของฝั่งสีแสดแดง สีแดงเขาเป็นสีแสดปะว่าแม่นแสดเป็นสีส้มเนี่ย
ฟิเรตอาร์มี่
ไป
สีแดงไง
โอ้ เดี๋ยวฝั่งทางซ้าย สีเขียว แต่บอลริมเส้น แต่มา ชี้กางเกงสีดำ บอลที่พลิกมีรถถัง มีรถ ถังลองซองเปิดขึ้นมาไม่ถึงแล้วเปิดแม่นซะด้วยอ๋อแต่ฝั่งทางเอ้าแล้วเชียร์ผิดครับ
เอาแล้ว
เป็น อืม พี่จันมา เชียร์ออกข้างไป สีเขียวได้ลูกทุ่ม เริ่มเกมขึ้นมาใหม่ เป็นโอกาสบุกของฝั่งสีเขียว ห้านาทีมานี่สีเขียวยังไม่ได้บุกถึงผู้รักษาประตูของ สีแดง แต่ อืม เซ็นเตอร์แบ็คของสีแดงนี่ก็หนาแน่นวันที่พี่ดำ พี่ดำเชียร์บอลไม่ขาด
ไปเลยไปเลย
ไม่ดังคนดำไอ้บีผู้สาวอยู่เลยเอ้ยผู้เบาอยู่เลยเออกู
อือ
เอาเรื่องจริง
<laughs> อันนี้เรื่องจริงเชียว แปดนาทีสีแดงยัง บุกขึ้นไม่ได้แต่สีเขียวก็ เลี้ยงไม่พ้น เซนเตอร์แบ็คของ
คนใบตอนเป็นเด็ก
สีแดง
ใครออกเสียง
ไหนอะ สีฟ้า โอ้นั่นเดี๋ยว ไหนล่ะบอลอยู่ไหนล่ะ
โอ้ บอบอบอมันลงลงลงเลย นั่นเห็นตอบอลแล้ว
เอาตับอยู่ โอเคตับไหม
บอลอยู่ไหน
บอลยุพูน
นี่ลูกยังเนี่ย เป็นลูกทุ่ม เอ้าฟรีคิกบ่ฟาวเด้คือไปเห็นเสียงนกหวีดเปล่า
ไอ้เหี้ยเป้าโดน
บ่ กูคาดแต่เบิ่งหยังอยู่
จากกูก็ไม่ได้ยินนี่ก่อน
เป็นลูกฟรีคิก ของพี่งอกเช่นเดิม
มึงข้าจะหาบอลอยู่
ตรงนี้จะเปิดหรือจะใสเลย
ไอ้เมียพวกมันไอ้หัว
มองก้มหน้าแล้วปั่นโค้งลูกนี้เอาเจ็ดคำ
มันไก่เข้าไปเช็ด
โอ้โหลงตกลงมาสองตัวเลย
โอ้โห
ใบสามแล้ว เป๊ะ
อีกสามทีที่หัวลง
ๆนี่คือฝ่าวเต็มคือว่ายางกลับก่อน
มันก็แบบมาไปส่ง
งานกลับ
เบิ่งก่อนว่ามึงเบิ่งใบสามหนท่านได้มีไผมาอยู่
เอาเขาจะมาตั้งตอนนั้นที่สุดท้าย
โอ้ยเหี้ยมันไปส่งงูเกรงใจมาก
บอกกูสิอยู่บอกกูสิเบอร์เบอร์กูกลับไปสามหัวมันล่ะ ทำไมมันไม่ยังเบิ่งหรอกเบิ่งสิมียังบ่ ทำบ่มียังกลับเลย เป็นรถถัง เปิดขึ้นมา หน้าหน้าวินพี่งอก ได้มองก้มหน้า
เตเล่เตเล่ งามมันมาก เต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 ไงไอ้งอน
สามเอ้า
เป็นยังบ่มีเสียง
เรียบร้อยโอ้โหเป็นยันลำหนาว่าว่าเมื่อกี้
ลำแน่เรียบร้อยต้องขึ้น
เฮ้ย
ท้องขึ้นแล้ว บ่เบิ่งท้อง
กูเบิ่งบนทัน ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก
คู่วิษณุบอกเคยเบิ่งคู่เป่ายาวเหียเลย
บอลนะ
เฝ้าก็ลำหนา
เออ ไอพวกสีแดงนี่พูดมาก
อาจารย์กินน้ำสีแดงครับ สีสันครับอาจารย์
พรมวนพรมวน
แม่นครับ
อ๋อเมื่อกี้ขึ้นสี่อยู่ซื้อนี่ เอา อะไรวะ ตัดสินจากได้เดียว
ตัดสินจากอเมริกา
ว่าอบตวะ
จากอเมริกา
เฮ้ย บอมันมันบอนี่มันฟ้าอยู่แล้ว
วิ่งเพียงสองสามนาที
ไหลมาสีเขียวโอกาสบุก บอลที่พี่กันหนาวพี่กันหนาวลองก้มหน้าแล้วปั่นบอลไม่ฉลับ ประตูรักษาสีแดงจะหลุดสอง
เรียนกี เรียนไม่มากีฬาไม่ขาด
เปิดขึ้นหน้ามา อุ้ยบอลเด้ง
บอกยังวันนี้ว่าไง ว่าไงวันนี้ ปัดไม่ไม่ปัด ยับยับยับ
ตีขากันได้ว่ะ ซุนซุนอยู่เนาะเมื่อกี้เกิดสีฟ้าแล้วมา
เปเล่ตัวแบบสีเขียว เขียวเลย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 
อันนี้ก็มีถุงมืออันนี้ก็มีถุงมือคือกัน สมกับเป็นนักชิงอยู่ มองเขาประตูเจะคว้าของอ่ะ
ยิ้มหมอ
เขากัดตั้งหนากันมั้เนี่ย
วันครับวันคิว
ล่ำเพียเลย ล่ำก็ต้องยกเลยพี่ เฮ้ยตีข้องปุ้งเอา ถึงเครียดแล้วสถานการณ์ โอ้โอ้โอ้โดนขาแต่ไปแล้วครับโอกาสอืม
ทดสอบโอ้ยเร็วนักกีฬาสีเขียวนะครับ เอาสีเขียวนะครับสีชมพูเสร็จไปแล้วเหลือสีเขียวบาดเดียว
เอาเมื่อกี้ชมพู่เรียนบอก
สีเขียวพร้อม
มึงเห็นเดี๋ยวมันจุด
เริ่ม
จุดบังไฟ
เอาสีแดงไม่ได้จุดว่ะ
บอ
เอ๊ะ
ไปแล้ว
ถามว่าเดี๋ยวพูไปใส่ เตเล่เราก็เห็นหมด
ภาคไม่ได้ดอกเสียงนี่ วันที่พี่กันหนาวพี่กันหนาวผมนาลองซัดมาเอาแล้วเป็นช่องว่างซะด้วยแล้วนี่ ผู้รักษาประตู เสียกำลังไปก่อน เดี๋ยวเล่นนี้
ลูกอันนี้ก็ไล่เส้นเว้ย
สี่สามนาทีแล้ว
จะถึงเดือนห้าเมษาขึ้นปีใหม่ คนกะไหลลังเข้า
มาเปิดมุมครั้งแรกของสีเขียว
ถือเอาดวงดอกไม้
โอกาสลุ้นอีกของสีเขียวนั้น
น้อมอกน้อมเต้าแก้วดา
พี่เก่งนะ
ควร
เปิดบอลต่ำมาแล้วผู้รักษาประตูคว้า
ดัง
บอลไว้ได้
เกิน
ผมหน้าเราซัดไป
มา
พี่
เดี๋ยวนี้นี่ถึงประกบเลย
พี่งอกับพี่รถถัง
เดี๋ยวใส่สีแดงแล้วเอา
เฮ้ยถือไปนั่นเออรุดลงมา
วันทนังพุทธเจ้า
ต้องให้ใบแดงนี่เนี่ย
ตามความเข้าแต่ปฐมนี่แล้ว
ยิ่งต่ำนะ
แข่งเราแล้วแข่งเราแล้ว เราแค่ไม่สีด้วยเหรอ สีสองสีนี่คล้ายๆกัน
มึงคือซูมห่างได้ไปหน่อยมึงก็บอกมึงลองเห็นมันเป็นเห็นแบบถ้ำภาพเรียนธรรมดาดิ
นะไม่เห็นหยังเลย
ซูมดิ
ต้องคอยเห็นเหตุการณ์
เอ้า
ตอนนี้การครองบอลประเมินที่ สี่สิบเก้าต่อห้าสิบเอ็ด เป็นฝั่งทางด้านสีแดงครองบอลมากกว่า จากประเมินอัตโนมือ ลำนา ลำนาขึ้น
พวกแม่ว่าหันได้เขาว่าได้
อ๋อ
กันได้ก้อนมีห้องนี่ล่ะ
กูลืมรางวัลสีเขียวเหรียญหามาเนี่ยกูเลี้ยวไปทางอื่น
นะพี่
นะ
กันได้ก็มีห้องสีหลังก็บ่ได้กันนะ
กับเบิ้ง ผู้ตัดสินบุญละเพราะเมื่อกี้เขาเจ้าว่ามันยังบ่เป็นลำนาเป็นโอกาสเรียบร้อยโอ้โห เมื่อกี้ไผ่นอกเมื่อกี้บ่เห็นนะ
ก็เบิ่งวี่อ่ะ
บอลออกหลังมา ที่บางที่บางแสนเบียด เอาบอลกลับมา บอลที่ จะส่งให้พี่บิวเล่นไม่ได้ เอาแล้วไปซื้อบิวเลย บี้ บี้เนี่ย บี สีเขียวแสดงก่อนครับ
นี่เหลี่ยมก็สีแดง
มีการโชว์ปัดผล
อู้
นี่ยังหนักทั้งน้ำเพื่อน
เออ แต่เป็นแบบละลาย
หันไปไหนก็หันไปหล่น สีแดงเปิดมุมขึ้นมาเช็คเขา หลุดคานออกไป ทางมันลึก เลือดสีแดงแสดงก่อนครับ
สีแดงมีโอกาสแพ้น้อยมาก
ตั้งแต่จากสีเขียว
ลง
แล้วเป็นตัวสำรองมาไหมเนี่ย
งานก็เป็นตัวสำรอง เก่าเงาเลย
ดูตั้งเตะจากปากประตู อืมบอลลันเลยยืนหลังตำแหน่งดี เปิดมา นี่บอ เรียบร้อยซ้ำ
เรียบร้อย ลงไป
ออก
เฮ้ยอันนี้ก็พร้อมว่ะพร้อมแบบจิ๊บเลย
ถุงมันคนละสีแต่สีกันเดียวกันได้
สีเขียวลีดเดอร์อยู่เชียร์บ่ได้ ใบสาม
มาแล้วมาบิณฑบาตแล้ว
เออผ่ะ
นี่พี่พามาบิณฑบาตแล้ว
ได้ผ้า มีเด้อ เจ้าเสื้อสูทผ้ามาบ่
เออห่มจีวรมาเลย
พวกนี้แม่งเป็นการบอกที่ว่าน่าเชื่อถือวันไหน
เออ
เบิ่งผ้า
อ๋อ
บ่เขา
โอ้
ได้ผ้า
มันออกไปแล้วนะครับ
ตอนนี้กูไม่อยากเบิ่งวันแล้วกูอยากเบิ่งผ้า
นั่นล่ะกูบ่เห็นเคยเห็นออกมาเลย
สลิงอยู่ไหน ผ้าผ้าเทียน
แล้วพระก็สิเจ็บ เอาสายอ่านมันเลยเว้ย ดวงแล้วพระก็สิเจ็บ
เอ้ยมาทางนี้จะเรียนนะ
โอ้ยสีแดงบุกอย่างต่อเนื่องครับ
พอซ้ำ พอ
เจ๊งไม่รู้เนี่ย
เรื่องการสูงเก้า
ฟาวนะครับ
เตะหัวไหม เตะหัว นี่พร้อมแล้ว ได้เสียงเอาแล้วเครื่องเก็บเสียง
ใช้พระสู้กูอยากเห็นพระแห่งโคโดนหล่นยนต์ลงเครื่อง
กูแรกที่มีการันตี เฮียธงชาติแบบ
เล่นเฮี้ยงไรเขายังด่ามาสีเขาอยู่
นี่ธงชาติสีเขียวก็มี นี่ดวงหน้านะครับ หน้าหวาน
เฮ้ยจานใบเหลืองมันนั่น
อันนี้ สนามแข่งรุด
อันสลับแข้งรุด
เบิดเลยวะ โอ้ย จับติดมือมันเขาก็ เกินเบอร์แล้วนะ ไปออกไป เอาบ่ออก
อีวิวมันมักมันมักกายกรรมเลย
ไพ่ไพ่ไพ่ขึ้นกายกรรม
นี่เดี๋ยวอีวิวเนาะ
อีวิวเนี่ย
ใช่
สรุปไพ่ขึ้นเนี่ย
วิวพี่
อีวิวเดียนำเบิ่งสิข้างเจ้าหน้าที่วะ มันคือสุดเถอะวะ ไอ้เหี้ยเรียนบนลงหัวดิ
เฮ้ยเขาคือบอก
เดี๋ยวลงหัวเพิ่นแล้ว
มาโซ่อีกแล้ว
สวยงามมากนะครับ
พญานาคที่อยู่ข้างหลังเนี่ย
สีเขียว
ว่าเห็นว่าเห็นยังเลย
สีแดงมันไม่มี
รวมหยกยังไม่หมดเพียงเท่านี้
พญานาค เอามาตอนเปิดอะไร นาเซียวพญานาคมาตรงกลางแล้วเอาเปิดอะไรนะ
อีกแล้วบ่
ไอ้พ่นได้
ต้องจะดูเนี่ย
เฮ้ย
ทำหลังเรื่อง ขอโทษนะครับ ขอโทษ อ๋อ
แจกใบไป
ใบแดง เรียบร้อยสีแดงแดง
โอ้เนี่ยไม่มีใบเบิกทางเลยว่ะ
อะไรนะครับสีแดงแดง
แม่งจะได้ยินเสียงเนาะ
อะไรในมือสีแดง
เจ๊ไปเลยหาเจ๊ไปเลย
จานพี่ตัวนะ ได้ผ้า
นั่น
ไอ้เชี่ยแม่งพลาดจริงไอ้สัส
เฮ้ยเฮ้ย
นั่นเลย
พระปลอม พระปลอมนี่นี่
เตะมึงเป็นคนจีวรสีวัดเนี่ยเตะ
เออ นี่เสือไปว่ามีพระ
เตะมึงมาหามาให้ได้นะเตะเตะ
นี่ จีวร
เตะไอ้เชี่ยแม่งโคตรห้าเล่นเนี่ยแสดงอยู่แม่งพานยางมากเชี่ย ที่ว่าพามาหัวบันไดทนเว้ย ยังวะ
แค่นี้จบไปแล้ว
โอ้
เฮ้ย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 จีวร
ไปหามันสีนะเตะ มันได้เปรียบ เปิดมาที่ริมเส้นฝั่งขวา
ปัดมา เกือบมาได้ มาที่ เกมมาที่กังฟูครับ
กังฟู
เปิดมา เคลียร์ไป เป็นออกเฟยยาวครับผม
กัน วะ ว่าต้องใส่สบงดอก ว่าใส่ใส่สุดอย่างเลยอุป สุดเต็มตำ ตำเอ่อนี่ได้เอออยู่ในของป่า เรียบร้อยซ้ำ
เฮ้ย เยี่ย
เต็มหน่วยแล้วเต็มหน่วยแล้ว เต็มหน่วยแล้ว
ยังไงสไลด์บ่
สไลด์เข้าสไลด์เข้าสไลด์เข้า
ไอ้เหี้ยแม่ง
เอ้า
ไอ้เขาชนติด
เอา เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
ใบแดงนะครับอันนี้
ใบแดงเลยครับ
ยังไม่เลี้ยง
หมอบอลเดียว
เน็ตไงเล่นแบบผู้ใดวะ เมสซี่วะ ใช่เมสซี่วะ
ไอ้นั่นว่าวใช่ไหม
เปลี่ยนตัวนะครับลืมไหนดู
มึงเริ่มถ่าย
ขอโทษที ให้ดูเขาดีใจ
ไทยพาเขาดีใจมา
นี่
โอ้ เฟ
มือ
ฮันบอลนะครับฮันบอล
เลย
ฮันบอล
ให้สีเขียวขอสีแดงเป็นสีแดงวะเล่นจะตัดได้
เมื่อกี้สีแดงยิ่งแดงเออแดงเนาะ อ่าจาม
สกอร์ตอนนี้ได้หนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วครับ สีแรงนำ
เออ เอาเลยนะ
อู้ ไม่ถูกกว่าเพื่อน มาทุกราชการ
โอ้
เพื่อนลูก
คนพ่อ คุณพ่อเฒ่านะครับ ไม่ใช่พ่อหนุ่มครับ มันเข้มเลยนะครับ
อืม
อีกห้านาทีหมดครึ่งเวลาแรก
เป็นลูกทุ่มของสีเขียวนะครับ
โอ้
นี่
โอ้สีเขียวพวงหยกนะครับในธีมสงกรานต์เฟสติวัล
จำได้ว่าสงกรานต์บ่มีผู้เด้
อ๋อ
จบลงไปหรือยัง
จบลงไปเลย
ยังไม่จบนะครับเพราะมากขนาดนี้
ถูกกับข้าวจุด
อลังการงานสร้างมาก
หัวสักหัวทิ่มไปแล้วเนี่ย หัวสักหัวคำไปแล้วเลยพี่น้อง
จุดแล้ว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  ดุบ จุดพูดแล้ว อืม
ยังไม่หมดนะครับมีต่อมีฟังมีเสียง
มึงว่าสีได้มันพูดหลายเกิน
ท้ายทุกสื่อนะ
อ๋อลืม
ไอ้เหี้ย
เกิดการบาดเจ็บกันนะครับ
ถ้าออกมาเพราะว่าเป็นช่วงท้ายแล้ว
หยุดเกมชั่วคราวนะครับ เกิด เหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้น
โอ้มึงบังพวกไอ้เหี้ย
นี่แหละของ <laughs> ร้อยนัดวะดิ โอ้บอวะ
ดูครับดูจันปอครับอืมให้หนึ่งแชะครับ
ไหนจันปอ
ไม่ครับ
เขาเห็นยัง
เอาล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 าอยู่
ไลแมน และหมดครึ่งเวลาแรกไปนะครับผม
จบลงไปแล้วทั้งฟุตบอลและสีเขียวพวงหยกนะครับ
โอ้ด้วยครับจันปอครับโอ้ยเข้มครับ เนี่ยผมให้หนึ่งแชะเอ้สองแชะครับ
นะครับครึ่งแรกผ่านไปแล้วฟุตบอล
พักเวลาห้านาทีครับ
ยอดเยี่ยมแล้วครับ
ของเรา
อาจารย์
จบไปทุกคณะสีบาทเนี่ย นะครับ
ไปพักครึ่งเวลาแล้ว
มอบรางวัลต่อนะครับมอบรางวัลต่อนะครับ
เศร้าหลาย เออเราไม่เป็นจานปอนะนะ
ประชาสัมพันธ์นะครับใครที่ทำเงินหาย เด้อนะครับ ดูตรวจสอบกระเป๋านะครับเงินหาย มีคนดีถือบรอเก็บเงินได้
ฮะโอ้ยมึงเฝ้าดิ
คือนางสาวธัญพรชาวนาแปลงขีดทับหนึ่ง
เอาคุยยังอยู่นี่เลยกว่าครูประธาน
ชนระดาฐานะห้าทับสี่เก็บเงินได้นะครับ
กูอยู่บุพท่า ไปถามกันปะ
จำนวนหนึ่งนะครับใครที่ทำหายมารับได้ที่คุณครูนะครับที่กองบริการ
ใบใบหัวเสีย
เอาละนะครับแต่ละสี ให้เชียร์ได้ตามสบายใจบัตรที่นี่ นะครับงัดออกมาอันไหนที่ยังไม่ได้ถ่ายทอดนำเสนอ เรียนเชิญธงสีด้วยครับ
เบิ่ง
ของทุกคณะสี
เบิ่งมากะลีลาบักเนี่ยเรียกขึ้นเลย
เฮ้ยอะไรเมื่อกี้
อ้าว